ย่าย่ามาแล้วจ้า
วันนี้ขอพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ว่านเศรษฐีกอบทรัพย์ บ้างก็เรียกเศรษฐีกอดทรัพย์ บ้างก็เรียกเศรษฐีขอดทรัพย์ เอาตามที่เราสะดวกจะเรียกกันนะคะ ถือว่าเป็นว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ เชื่อกันว่าเป็นว่านเมตตามหานิยม จะช่วยส่งเสริมเรื่องโชคลาภเงินทอง เชื่อแล้วใจร่าเริงไม่ขุ่นมัวใจใส ปลูกไปดูแลไป ต้นไม้ก็ให้คุณประโยชน์นะคะ ทำให้บริเวณบ้านหรือบริเวณที่ปลูก อากาศเย็น สดชื่น สบายใจ มารู้จักลักษณะทั่วไปของว่านเศรษฐีกอดทรัพย์กันก่อนนะคะ ลำต้นเป็นหัวอยู่ใต้ดินคล้ายหัวหอมเล็ก เนื้อภายในหัวจะมีสีขาว ใบว่านเศรษฐีกอดทรัพย์ออกเป็นกลุ่ม เป็นกอ ลักษณะใบคล้ายใบกุ้ยช่าย มีสีเขียวแก่ ปลายใบจะม้วนงอ ใบจะหนาและมีความยาวประมาณ 30-60 เซนติเมตร ขอบใบเรียบ ตรงกลางใบมีลักษณะแอ่นเป็นร่องเล็กน้อย ใบอ่อนมีลักษณะตั้งตรง อยู่เป็นกลุ่มตรงกลาง ใบแก่อยู่วงนอกของกอ มีปลายใบม้วนงอเป็นเกลียวและโค้งลงด้านล่าง ตามขนาดของใบที่ยาว มีน้ำหนักมากขึ้น ส่วนปลายใบสุดจะแหลม ใบแก่เริ่มแห้งและเหี่ยวมาจากส่วนปลายค่ะ เศรษฐีกอบทรัพย์ ที่บ้าน4กระถางนี้นะคะ อายุประมาณ2ปีแล้วค่ะ เนี่ยวางอยู่บนโอ่งนี้ นานมากค่ะ วันนี้ก็ถึงเวลาจะเปลี่ยนกระถางให้น้องเขานะคะ เพราะกอเขาขึ้นแน่นมากแล้วค่ะ อันนี้นะคะดูรากค่ะ รากเต็มกระถางนะคะ รากแน่นค่ะ คงจะอึดอัดน่าดูค่ะ เปลี่ยนกระถางจากเบอร์8นะคะ อัพเป็นเบอร์15เลยค่ะ เพราะกอน้องเขาใหญ่ค่ะ ต้องการให้กอใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วรากเขาแน่นมากค่ะ ตัดแต่งปลายใบที่เป็นสีน้ำตาลออกบ้างนะคะ เศรษฐีกอบทรัพย์เมื่อใบที่แก่นะคะก็จะเริ่มมีสีน้ำตาลจากปลายใบไปจนถึงโคนใบ ถ้าเราอยากให้เขาดูสวยตลอดเวลาก็หมั่นตัดแต่งปลายใบที่เป็นสีน้ำตาลออกบ้างค่ะ ใบแก่ที่ปลายใบเริ่มเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ ถ้าเราตัดทิ้งทั้งใบ ก็จะทำให้ลำต้น ดูโปร่งไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกตัดเฉพาะที่ปลายใบเป็นสีน้ำตาลนะคะ จะทำให้ลำต้นของเศรษฐีกอบทรัพย์ยังอยู่หนา อยู่สวยงามเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทำให้ลำต้นดูสดชื่นขึ้นด้วยค่ะ เนี่ยนะคะ ก็ตัดแต่งแบบนี้นะคะ ตัดเล็มใบเหี่ยวออกแล้วนะคะ เปลี่ยนกระถางเศรษฐีกอบทรัพย์กันเลยค่ะ การเปลี่ยนกระถางโดย up size กระถางให้ใหญ่ขึ้นนะคะ จะทำให้เราได้ต้นเศรษฐีกอบทรัพย์ที่เป็นกอใหญ่ค่ะ เศรษฐีกอบทรัพย์ชอบดินร่วนซุยมีอินทรีย์วัตถุสูงนะคะ วันนี้ย่าย่าใช้ใบไม้ผุ กาบมะพร้าวสับ และปุ๋ยคอกนิดหน่อยค่ะ วัสดุปลูกอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ แต่ละบ้านแล้วแต่ว่าบ้านเรามีวัสดุปลูกอะไรนะคะ ไม่ต้องเป๊ะๆตามนี้ค่ะ คลุกทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ เลือกเปลือกมะพร้าวสับชิ้นใหญ่ๆรองก้นกระถางนะคะ การรองก้นกระถาง เพื่อไม่ให้ดินในกระถาง หรือว่าปุ๋ยเวลาเราใส่นะคะ รั่วไหลไปทางก้นกระถางค่ะ แล้วการรองก้นกระถาง มะพร้าวสับจะช่วยอบอุ้มความชื้นไว้ในกระถางได้ค่ะ รากโผล่พ้นกระถางมาเยอะนะคะ นี่ต้องค่อยๆดึงออกค่ะ แน่นมากเลย ค่อยๆดึงค่ะออกแล้วค่ะ เก็บเบอร์8เลยค่ะ เปลี่ยนใหม่ up size เป็นเบอร์15นะคะ เนี่ยค่ะ รากล้นมาแล้วนะคะ รากล้นมาเยอะมากเลยค่ะ ดินนี้ยังคงไว้นะคะย่าย่าไม่เอาดินออกค่ะ เพราะยังอุดมสมบูรณ์ดีอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยกอเขาจะแตกไปเรื่อยๆนะคะ ตามขนาดของกระถางที่เราใส่ให้นะคะ จะมียอดอ่อนอยู่ตลอดเลยค่ะ เทียบไซส์กระถางอีกครั้งหนึ่งค่ะ จาก8เป็น15นะคะ เพื่อให้กออุดมสมบูรณ์ขึ้นค่ะ อัดแน่นมานานแล้ว รองก้นกระถางด้วยปุ๋ยละลายช้าค่ะ ปุ๋ยละลายช้าจะค่อยปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาอย่างสม่ำเสมอนะคะ ตลอดระยะเวลา3เดือน เพื่อบำรุงต้นพืชของเราให้เจริญเติบโตได้ตลอดเวลานะคะ อีกกระถางหนึ่งค่ะ ต้องค่อยๆดึง ออกค่ะ ออกแล้วค่ะ ออกแล้วค่ะ โอ้โห ทุกคนดูสิคะ โอ้โห รากเขาอยู่กันได้ยังไงเนี่ย โอ้โห โถโถ นี่ถ้าไม่เปลี่ยนนะคะ คงอัดแน่นไปอีกนาน โอ้โห ต้นนี้กระถางนี้นะคะ เนี่ยค่ะมีบางใบขอดค่ะเนี่ยขอดม้วนกลมนะคะ แต่ขอดไม่กี่ใบค่ะ เนี่ยขอดอยู่นิดหน่อยค่ะ ขอดคือการที่ปลายใบเขาม้วนเป็นวงกลมค่ะ วันนี้ย่าย่าเปลี่ยนกระถางต้นเศรษฐีกอบทรัพย์4กระถางนะคะ เราได้4กระถางแล้วค่ะ พอเปลี่ยนกระถางเสร็จนะคะ เอาน้ำเปล่าค่ะ มาล้างใบ ล้างใบเพราะอาจจะมีฝุ่นหรือดินติดนะคะ ตอนที่เราทำการเปลี่ยนกระถาง ล้างใบพืชทั้งหน้าใบและหลังใบค่ะ คือถ้ามีเศษวัสดุอื่นนะคะ รวมทั้งปุ๋ยคอกเกาะอยู่ที่ใบ ก็อาจจะทำให้ใบเปื่อยได้ค่ะ น้ำ4ลิตร ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 2ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน นำไปราดรดต้นเศรษฐีกอบทรัพย์นะคะ หรือแบ่งไปฉีดพ่นทางใบก็ได้ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะไปช่วยย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุที่ผสมอยู่ในกระถางของเศรษฐีกอบทรัพย์และต้นไม้อื่นๆ สามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับต้นไม้ต่างๆได้ค่ะ ทำให้ต้นไม้มีความแข็งแรงเพิ่มผลผลิตดีขึ้น ถ้าไม้ใบก็ใบสวยงามค่ะ ถ้าไม้ผลก็มีผลเยอะขั้วเหนียวนะคะ ถ้าไม้ดอกก็ดอกสดใสค่ะ เพื่อนๆลองไปใช้กันดูนะคะ เรานำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือจุลินทรีย์อื่นๆนะคะ หรือน้ำหมักต่างๆที่เราทำกันไว้นะคะ มาผสมน้ำราดรดเศรษฐีกอบทรัพย์ได้สัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย